ไก่เนื้อนุ่มละมุนลิ้น สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนตัก รสเด็ดเหมือนร้านดังที่ลูกค้าติดใจ ทำขายยังไงก็ปัง มีสั่งซ้ำแน่นอน สูตรเด็ดราชาลูกค้าติดใจกับเมนูข้าวซอยไก่ สูตรเด็ดจากราชาชูรส ร่วมกับ Grace Culinary Art Academy ข้าวซอยไก่รสชาติถึงเครื่อง อร่อยจัดจ้าน พร้อมบอกเคล็ดลับหมักไก่ให้นุ่มน่ากิน เริ่มจากนำสะโพกไก่มากรีดตรงกระดูก ลึกประมาณ 1 เซนติเมตร แล้วนำไก่ไปนวดกับน้ำมันพืชประมาณ 5 นาที จากนั้นใส่กะทิและเกลือ นวดให้เข้ากัน น้ำมันกับกะทิจะทำให้ไก่นุ่มน่าทาน ต่อมาเราตั้งหม้อใช้ไฟกลาง ใส่น้ำเดือด พอเดือดแล้วให้ใส่ไก่ที่หมักไว้ลงไปต้ม 10 นาที ระหว่างรอเรามาทำพริกแกง โดยตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่กะทิผัดให้แตกมัน แล้วใส่น้ำพริกข้าวซอย ผัดให้สุกจนหอม ไม่เป็นก้อน เติมกะทิผัดจนพริกแกงเงาสวยมีน้ำมันออกมา เทน้ำพริกข้าวซอยลงในหม้อต้มไก่ ต้มต่อจนเดือด เมื่อไก่สุกแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลา ให้มีรสชาติเค็มนำ หวานตามเล็กน้อย และผงชูรสราชาชูรส ตัวช่วยสำคัญที่ทำให้เมนูนี้อร่อยขึ้น แล้วใส่กะทิ ต้มให้เดือดอีกครั้ง แล้วปิดไฟ มาทำผัดพริกกันต่อ ตั้งกระทะไฟกลาง ใส่น้ำมันให้ร้อน ใส่พริกป่นลงไปผัด พอให้เดือดเล็กน้อยแล้วปิดไฟ พักให้เย็น ต่อมาทำเส้นลวก ตั้งน้ำให้เดือดจัด นำเส้นบะหมี่เหลืองแบนมายี ใส่กระชอน แกว่งล้างน้ำให้แป้งหลุดออก รีบต้มลงในน้ำเดือดจัดประมาณ 30 วิ แล้วไปคลุกน้ำมัน แล้วใส่บะหมี่เหลืองแบนมายีให้กระจายตัว นำเส้นลงทอดให้ฟู รีบตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำเสิร์ฟกับเครื่องเคียง หอมแดง ผักกาดดอง พริกผัด พร้อมเสิร์ฟแล้วกับข้าวซอยไก่รสเข้มข้นหอมมัน ครั้งหน้าจะเป็นเมนูไหนติดตามกันไว้ได้เลยนะ